เสื้อลินิน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินเนื้อนุ่มนะคะ texture ผ้าเขาจะเป็นลินินแบบไม่ใช่เนื้อเงาอะค่ะ เนี่ยจะเป็นเนื้อ feel แบบเห็นใยธรรมชาติชัดๆนะคะ มาพร้อมเทคนิคการปักฉลุนี่ อันนี้คือปักใหม่ทั้งหมดเลย จะเป็นการปักแบบ tone on tone นะคะ คือเนื้อผ้าเขาจะมีความ matte แล้วก็ปักถมด้ายให้ชัดเงาขึ้นแล้วก็ฉลุนะคะ ทุกจุดคือเลาะเชิงเนี่ยเป็นงานปักหมดเลย มันปักสวยมาก อันนี้เป็นฉลุนะคะ จะมีความโปร่ง คือเราฉลุลงไปในเนื้อผ้าเลย จะคล้ายๆกับผ้าลูกไม้นะคะ ชายเสื้อก็ถมด้ายเป็นเชิงรอบตัวนะคะ ด้านในมีซับคอตตอนสีพื้นเนื้อบางนะคะ ดีไซน์ตัวนี้เราตั้งใจเน้นให้ทรงแขนเขาพองแบบเด่นที่ทรงแขน ก็คือตัวนี้เขาจะไม่มีรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ แต่ว่าด้วยเนื้อผ้าแล้วก็งานปักของเขาอะจะดันทรงออกมาอยู่แล้ว แล้วเราก็รูดโดยรอบเลย ทรงแขนตัวนี้ประมาณสี่ส่วนนะคะ ขอบแขนจะไม่มีกระดุม เพราะว่ามันลงมาอยู่ในจุดที่เป็นข้อมือเล็กอยู่แล้ว ทรงคอจะเป็นกุ้นตีต่ำนะคะ คือกุ้นต่ำลงมาจากคอแล้วก็ใส่เป็นงานปักเลาะสแกลลอปเข้าไป มันก็จะแนบๆต้นคอนิดนึง คือจะไม่ได้สูงชันมาถึงกลางคอนะคะ ตัวนี้ มันปักสวยมาก คือปักแน่นมากนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหยดน้ำนะคะ สวยมาก ส่วนลำตัวด้านหลังก็จะเป็นแบบ plain ๆนะคะ ตัวเนี้ย คือลินินยับแล้วก็ยังเป็นเนื้อที่สวยนะคะ คือ feel แบบ chill ได้หรือว่าใส่เต็มออกงานก็ได้นะคะ มาทั้งหมดสามสี สีจริงจะประมาณนี้เลยนะคะ มีสีขาวชมพูเขียว เขียวเขาจะออกแบบเขียวมิ้นมิ้นนิดนี้ตุ่นๆหน่อยนะคะ จะไม่ได้เขียวแบบสดแต่งตัวยาก อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ชมพูก็เป็นสียอดฮิตอยู่แล้วใส่ออกงานได้ คือสวยทั้งสามสีทุกสีใส่ออกงานได้หมดเลย หรือใครอยากแบบใส่ทำบุญใส่ match กับซิ่นนะคะ ตัวสีขาวก็คือเหมาะมาก ตรงคอเขาจะเป็นปักอกเป็นทรงวีนะคะ เวลาใส่จะทำให้ดูเพรียวขึ้น สวยหวานทุกสีเลยนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ